สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Yanee ก็จะพามา ดูต้นกล้าผักที่ Yanee เพาะปลูกเอาไว้นะคะ ก็มีทั้งที่ Yanee เพาะปลูกเอาไว้ในบ้านแล้วก็ใน greenhouse นะคะ ในโรงปลูกผักด้านนอกนะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีค่ะ Yanee วางผักเอาไว้ตรงริมหน้าต่างนะ ก็ตอนเช้าจะมีแสงแดดส่องเข้ามานะคะ แล้วตอนกลางคืนหรือว่าตอนค่ำนะคะ Yanee ก็จะเปิดไฟส่องให้เขานะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในบ้านนะว่า Yanee เพาะปลูกอะไรเอาไว้บ้างนะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยว Yanee จะพาไปดูในโรงปลูกผักนะคะ นี่ค่ะ ชั้นวางนี้ก็จะ เป็นมะระจีนทั้งหมดเลยนะคะ ก็เริ่มจะงอกงามแล้วค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นกระเพรานะคะทั้งหมดนะ เนี่ยค่ะ Yanee เพิ่งแยกต้นกล้า ลงกระถางเล็กๆนะ กำลังงามเลยค่ะ ชั้นวางนี้ก็จะเป็นมะเขือค่ะ นี่นะ มะเขือก็เริ่มงามแล้วเหมือนกันค่ะ มะเขือทั้งหมดเลยนะ หลายสายพันธุ์ค่ะ Yanee เน้นมะเขือนะปีนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้ของชั้นวางที่สอง ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแมงลักค่ะ แมงลักก็จะมี3รุ่นนะ อันนี้รุ่นที่3รุ่นที่2ก็จะโตขึ้นมานิดนึง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ เริ่มจะ งามแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกก็มี2รุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่2อันนี้รุ่นแรกนี่ดู แตกงามนะคะ Yanee เด็ดยอดไปแล้วนะ ให้เขาแตกกิ่งก้านนะคะ นี่เห็นไหมเขาเริ่มแตกกิ่งก้านออกมาแล้วนะคะ พริกก็ Yanee ปลูกไม่เยอะค่ะ ปีนี้ปลูกแค่2-3สายพันธุ์นะ ชั้นบนนี่ก็จะเป็น มีทั้งพริกมะเขือ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะ โหระพาก็มี2รุ่น นี่นะรุ่นที่2แล้วก็จะมี รุ่นแรก รุ่นแรกนี่ก็เห็นไหม นี่โตแล้วค่ะ เดี๋ยวรอโตอีกนิด Yanee ก็จะเริ่มเด็ดยอดให้เขานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผักปลังค่ะ ยานีลองเพาะเป็นปีแรกนะคะ ยานีไม่เคยปลูกนะ แล้วก็ไม่เคยกินด้วยค่ะ ยานีก็เลยลองดูนะ กำลังงอกงามเลยค่ะ เดี๋ยวยานีต้องแยกใส่กระถางเล็กๆนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแตงกวาค่ะ ยานีเพิ่งแยกลงกระถางเล็กไปเมื่อคืนนะคะ เริ่มจะฟื้นตัวแล้วค่ะ แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ยานีแช่น้ำเอาไว้นะคะ ให้รากเขางอกออกมานะ แล้วยานีก็เอามาลงกระถางเนี่ยค่ะ เห็นไหมนี่ เขาเริ่มแตกกอแล้วนะคะเนี่ยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ยานีปลูกเอาไว้ในบ้านทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูใน greenhouse นะคะ ในโรงปลูกผักด้านนอกในสวนหลังบ้านนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนยานีนะคะ สวนหลังบ้าน ช่วงตอนเช้าๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในโรงปลูกผักยานีมีเพาะปลูกอะไรเอาไว้บ้างนะคะ ช่วงนี้ในสวนก็ไม่มีอะไรเพาะปลูกเยอะนะคะ จะมีแต่เฉพาะแปลงนี้นะคะ แปลงสองแปลงผักนี้ยานีปลูกต้นหอม กับหอมแดงเอาไว้นะคะ หอมใหญ่กับหอมแดงนะส่วนแปลงนู้นก็จะมีหอมใหญ่หอมแดงแล้วก็เป็นเมล็ดผักชีนะคะ ที่มันงอกขึ้นมาเองนะ นี่เดี๋ยวยานีจะให้ดู มันเป็นเมล็ดที่ร่วงลงไปนะ จากเมื่อปีที่แล้วค่ะ นี่ขึ้นเต็มหมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในโรงปลูกผักกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใน greenhouse กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ยานีก็เพิ่งจะเก็บทำความสะอาดไปบ้างแล้วเนาะ แต่ก็ยังรกอยู่ค่ะ <laughs> โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่ยานีเพิ่งจะเพาะคะน้าลงไปนะคะ เมื่อวานนะ ก็มาดู จากฝั่งนี้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีผักโขม ผักโขมฝรั่ง ผักโขมพันธุ์นี้ทนหนาวมากนะคะ ปลูกครั้งเดียวได้กินถึงนู่น เข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงเลยค่ะหน้าหนาวนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นผักโขมแล้วก็ โคราบี้ สีเขียว อันนี้ก็จะเป็นโคราบี้สีม่วงนะคะ แล้วก็ ชั้นวางนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นไฮเดรนเยียนะคะที่ยานีเพิ่งซื้อมานะ สีแดงนู่นเห็นไหมป้ายบอกว่าสีแดง แล้วก็จะมีคลามาทิสเป็น เลื้อยคลานนะคะ พันไม้เลื้อยคลานมีดอก สีขาวชมพูนะอันนู้นก็ไฮเดรนเยียแล้วก็คลามาทิสอีกต้นหนึ่งนะ แล้วก็ ตรงชั้นวางนี้ ก็จะมีมะเขือเทศสายพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ถั่ว กินฝักนะคะถั่วลันเตากินฝักนะ ก็ยานีจะเอาออกปลูก อาทิตย์นี้นะคะ เอาออกปลูกได้แล้วนะถั่วลันเตาเขาทนหนาวอันนี้ก็จะเป็น ต้นหอม ที่ยานีปลูกจากเมล็ดอันนี้ก็จะเป็น ซูกินี่ หรือว่าบัวฝรั่งนะคะนู่นสองสายพันธุ์นะยานีเพาะเอาไว้3สายพันธุ์ค่ะนี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง ยังไม่งอกนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าจะงอกหรือเปล่าเป็นเมล็ดที่ยานีเก็บเอาไว้เองนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสวิตชานะคะ ก็จะเป็น หลากหลายสี สีเหลืองสีแดง แล้วก็ ต่อไปชั้นวางนี้ก็จะมีอันนี้เป็น บานชื่นนะคะที่ยานีเพาะเอาไว้นะเพิ่งจะแยกต้นกล้าออกมาค่ะนี่ค่ะปีนี้ยานี ปลูก ดอกไม้เพิ่มนะคะ เริ่มจะชอบปลูกดอกไม้ด้วยแล้วค่ะปีหลังๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศทั้งหมดนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา มาดูฝั่งนี้กันค่ะ อันนี้จะเป็น greenhouse หลังเล็กๆที่ยานีเอามาวางไว้นะ เพื่อที่จะ เอาผักต่างๆมาวางไว้ในนี้อีกทีนะเดี๋ยวเดือนหน้ายานีก็จะเริ่มเอาจำพวกต้นพริกกะเพราโหระพาออกมาไว้ใน greenhouse นะคะเพื่อที่จะให้เขาปรับสภาพอากาศนะ โอเคมาดูฝั่งนี้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศ แล้วก็อันนี้จะเป็นโอ้ตายไปละต้นนี้ ไม่รอด อันนี้ก็จะเป็น บรอกโคลีกินดอกสีม่วงอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทานตะวันค่ะ ทานตะวันสี เข้มสีส้มๆเนาะที่ยานี เก็บเมล็ดเอาไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสวีทพีนะคะ นี่นะ ยานีปลูกเอาไว้ ดอกก็สวยนะคะ ก็ปลูกเป็นปีแรกเหมือนกันค่ะสวีทพีอันนี้ก็จะเป็นบีทรูทนะคะเริ่มจะงอกออกมาแล้วนะ แล้วก็ยังมีทานตะวันสีเหลืองทานตะวันสีแดง ก็เป็นเมล็ดที่ยานีเก็บเอาไว้จากปีก่อนๆเหมือนกันนะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นดาวเรืองทั้งหมดเลยค่ะยานีเพิ่งแยกไปนะเมื่อคืนยานีแยกต้นกล้านู่นยังมีอีก ที่ยานีต้องแยกวันนี้นะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดที่ยานีเพาะปลูกเอาไว้ในโรงปลูกผักนะคะ โอ้ยังมีอีกค่ะเดี๋ยวยานีจะพาไปดู ในกล่องโฟม ยานี เพาะต้นคะน้าไว้นี่ยานี เพาะแล้วยานีก็เอาแยกไว้ในนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยานีก็จะ อาจจะปลูกเอาไว้ในนี้เลยแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะแยกเอาลงไปปลูกในแปลงผักด้านนอกอีกทีหนึ่งนะคะ เราให้อากาศเขาดีขึ้นหน่อยนึงนะ อันนี้เป็นต้นมะกรูดของยานีค่ะ ต้นมะกรูด ตายค่ะเพราะว่าปีนี้นะคะ อากาศหนาวมากเลยค่ะนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น พืชผักทั้งหมดที่ยานีเพาะปลูกเอาไว้นะคะ ปีนี้นะอาจจะมีเพาะปลูกเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามกัน เรื่อยๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ